เมื่อกี้เฮ็ดหน้าแกล้งบูดแกล้งขึ้น
แกงหน้าบูดเอ้าเฮาลืม ใส่โยเกิร์ตนี่แซ่บแฮงลองบ่ นี่แหละเอาน้องไม่ใส่เองบ่ น้ำบ่ มาเดี๋ยวนะกินเบิ่งกันนะ
เนี่ย คนอยู่น้ำปัก
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะมาพบกับช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาวันนี้เราจะมากินเคบับ
บ อ้าว ไก่อ่ะเคบับไก่ครับผมนี่แหละ ได้แล้วเรียบแล้วเอามาแต่งหน้ากันเลยที่นี่มานะครับผม
โอเค
แต่งหน้ากันเลยน้องวันใหม่
แต่งหน้าแบบใดว่างไว้นี่บ่
เอา หนูกับคีบนี่ใส่ที่ลูกอ่ะ
โอเค
เอานี่ใส่เอาใส่เลย
หมายว่าอันนี้มีสองแผ่น
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละอ่ะ แต่งหน้าเลยน้องวันใหม่จะแต่งหน้าครับผม
ชึบ แล้วก็ ชึบ
นี่เขามีหลายอย่างครับผมเดี๋ยวคือใส่หน่อยเถอะลูกมา ใส่อีกใส่อีก ใส่เข้าไป <laughs> เอาหนังบ่เอา อันจะบีบเข้าไปเลย
แล้วก็
เอาบีบเข้าไปอีก เนาะโอ้สีสันสวยงาม <laughs> เอาโอ้ยลืมเกิดพอครับอ๋อเพิ่นสีแต่งหน้าเองเร็ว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 
เร็วๆแป้งมันจะแข็งมาก
อ่ะ เร็วเร็วเร็ว
ฮักเด้ออีสานผู้เดียว
เอา โอ้ยมันเกลียดตีมกันดิ <laughs> มันสิใจอ่ะโอ้ยกินกระเทียมไปด่าพี่น้อง <laughs> นำ เฮ้ยราชินีกับแซม ให้น้องวันใหม่แต่งครับผมอ่ะโอ้ คือ
ม่วนบอน
โอ้ขึ้นหน่อยเดี๋ยวลูกมึง ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก
แข็งแล้วหยิบอันนี้หน่อย
ให้แม่น้องก่อนเอา
วางนั่นแหละ อันนี้ถั่วนะ
เอาไปสวนอีกแล้ว
ไม่ตัด
เนาะ แม่บ้านก็หิว ได้แล้วบ่ลูกมานี่นะครับใส่ไก่ที่เฮา เอามาผัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ห่อน้องวันใหม่ห่อสวยงามเลย
เดี๋ยวนะ
ใส่นี่บ่เอาบ่ใส่บ่ นี่การห่อเขา ม้วนไป นี่แล้วก็ม้วนนี่ นั่นละ ได้โชว์
ว้าว
นั่นละ
หนึ่ง
เสร็จแล้วบ่อ๋อของพ่อต้นเบิ่งหนูของหนูเสร็จแล้วเอา เบิ่งของ พ่อต้นกล้าบาดนี้ใส่เข้าไปเอา
ว้าว
ไป แม่น้อง ไป
อะไรล่ะ
เอา ถูกแล้วลูกนั่นล่ะ แน่เอา ก็ใส่เข้าไป ใครอยากกินหลายก็ใส่หลายจังซี่นะลูกนะถ้าต้องทาโยเกิร์ตนำก็ได้อะของหนูม่วนล่ะ
เมื่อกี้เห็ดหนาแกงบูดแกงขึ้น
แกงหน้าบูดเอ้าเฮาลืมไปเอาโยเกิร์ตมาลูกในตู้ไป
เอา
เอาโยเกิร์ตมาคนจ่วย เอาโยเกิร์ตเข้ามา ลืมพี่น้องเอ้ยต้องใส่โยเกิร์ตน้ำแซ่บๆมา จัดหนาพี่น้อง
หนาใส่หนามา
ห้องหนูเนี่ยมัดได้บ่เอาไว้นี่อ่ะ นะครับบางคนใส่โยเกิร์ตน้ำก็ได้ครับผมนี่แหละแต่ง
น้องไม่สิใส่เอ้งเด้อ
โอ ยเนาะ <laughs> ส่วนกันตัดหน้าตัดหลังอยู่พี่น้องเลย <laughs> มันหลด
น้องไม่จะใส่เองเด้อ
ใส่โยเกิร์ตเข้าไป
น้องไม่จะใส่เอง
โยเกิร์ตนี่ก็ พี่น้อง
มันบดเด้อฮักเด้อ
นี่แหละเอาน้องไม่ใส่เองบ่ โยเกิร์ตนี่อาจจะเป็นแทนเป็นน้ำสลัดนะครับผม นี่แหละพอต้นใส่มะเขือเทศราชินีเข้าไปแต่งหน้าโอ้ยเนาะ คักแท้ดอกเอา <laughs> ม่วนม่วนม่วนโอ้หน้า เคบั
สูตรนี่
บไก่พี่น้องนี่แหละปาดน้ำบ่ อะไรนะกินเบิ่งกันนะใส่ กินเลยเลยพี่น้องนี่แล้วแหละครับผมยัดใส่ แป้งนุ่มๆ
อ่ะต้น
คน มาพี่น้อง บอกเนาะเป็นยังไง ต้องใส่โยเกิร์ตนี่แซ่บแห้ง อุ้ยเนาะ ใส่โยเกิร์ตนี่แซ่บแห้งลองบ่ เข้ากันดีครับ เฮาก็บ่มีช้อนมาเฮาก็ได้เนาะ
เยอะเถอะครับ
ใส่ไปเลย แซ่บบ่ลูก โยเกิร์ตนี่น่าจะมาแทนน้ำสลัดนะครับผมเอาแทนใส่น้ำสลัด
แป้งหยาบแห้ง มันแป้งบ่สุกนะ ล้อเล่นมันหยาบหยอดหยัง นี่ มันเลอะแหลมเลย
ได้อยู่ ได้
นี่ดู เขาต้องห่อแน่นๆ เราก็ต้องพับเก็บก้นมันด้วย
เลอะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่น้องวันใหม่ เคบับ บานๆ ให้กินแบบบ้านๆพี่น้อง อร่อยอยู่
น้องไม่อิ่ม
ไม่บอก
ปวดฟัน
เออ
มันหยาบเหมือนแป้งบ่สุก
แป้งสุกอยู่ เหมือนแป้งบ่สุกบ่ลูกบ่
มันแป้งบ่สุกแห้ง กัดไปน้ำกับปวดไปน้อง
ปวดฟัน
คนฟันผุเนาะ
คนฟันผุนี่นะกินแต่ลูกอมนะลุงเนาะ
แม่น
อร่อยอยู่นะ น้องไม่อาจจะบ่มักแน่เนาะลองใส่ดิบ่
แต่น้องไม่สิมาเอาของกิน
ไป
แต่บ่ได้โฆษณาเด้อ
มียังกินบ้าง ตบออกยากพี่น้อง
กิน
กินแบบ
จิ้มโยเกิร์ต
โอ้ยเลอะเทอะครับ
จิ้มโยเกิร์ต อุ้ย โมมิวจิ้มโยเกิร์ตก็อร่อยเหมือนกัน
สุดยอด แซ่บแซ่บครับผม ตัว
ซองโมมิวแบบนี้เด้อไปซื้อหากันกินเด้ออันนี้บ่ได้ขายของเด้อพี่น้องแต่ไปซื้อกันกินเด้ออันนี้โมมิวแซ่บแฮง กินโยเกิร์ตละแซ่บ
น้อง
บอย โอเค
น้องแม่ไปไหนล่ะ
คุกกี้คุกกี้ บ่ได้โฆษณาอีก
ปิดคลิปนั้นหรอ อ่ะ
เอาไปคลิปนี้แล้วจ้ะเท่ากับขอสวัสดีสวัสดีแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วจ้ะก็ขอถ้าเราไม่กินเลยอีกอย่างก็ขอขอบคุณเลยจ้ะเห็นน้องในจ้ะ ฮักเด้อสาระ
ครับขอบคุณหลายๆที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ